นะครับเนาะ
กราบสวัสดี เอฟ ซี โอปอพารวยทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้สิพา เอฟ ซี เขาไปตามปู่ขาวเนาะค่ะซึ่งเพิ่นกะให้โชคเขาสามตัวตลอดนะคะ เพิ่นกะให้โชคให้หมานญาติโยมผู้มาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นกำลังสร้างศาลาเนาะค่ะ เอฟ ซี เขามาแล้วสิได้พาเขาไปตามพร้อมๆกันเขามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โอปอพารวยนะคะ สิไปฟังว่าประวัติเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะ ที่พานกำลังรอปู่
โอ้เป็นโพ่นปวก
จะสอบถามผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะผู้เพิ่นอยู่กับนี่เพิ่นถึงสิรู้ประวัตินะคะ
อยากไทยเด้อปูเด้อบ่ได้มาลวงเกินอันใดเด้อลูกหลานมาเอ่อทำคลิปขอโชคขอลาภนำปูเด้อ
อันนี้เป็นปู่ผาขาว เพิ่นขอโชคกันได้สามตัวตรงได้เด้อค่ะ เพิ่นมาเอากันสู่งวดบ่รู้ว่าเพิ่นเอาแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าฟังเพิ่นว่าก่อนเนาะจนได้ตั้งศาลให้เนาะค่ะ
เบ้าเก่าเต็มไปเบิดเลยค่ะ
ค่ะ นี่คือเป็นเบ้าเนาะ เพิ่นสีสัญลักษณ์คือสิมีหลักปักไว้ แม่นเบิดแต่ลางหม้องก็ยังเป็นนูนๆอยู่เนาะค่ะ
ที่มองเป็นผีตายหงแน่ตายหงเพิ่นก็สิฝัง
โอ้
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เลยเอาหลักฝังไว้
ตายหงตาย ครับ ซุ่มตายธรรมดาก็เผาเผากองฟ้อน สมัยเก่า
อืม
อันนี้ซุ่มฝังก็ดอแกได้มีแต่ตายหง
อืมฟัง
บ่แน่เนาะค่ะที่ไปที่มาของเหล็กสองอันนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นครับ
กราบนมัสการค่ะปู
น
่
อ่าเจริญพรเจริญพร
มัสการปู่ ครับผม อันปู่อยากอันรู้อั่นที่ไปที่มาของปู่ศาลปู่นี่ครับ
อ๋อ ศาลนี่บ่
ครับผม
ศาลนี่หันตะกี้ก็บ่ทันได้นั่นดอก
อืม
ตะกี้บ่ทันได้เป็นศาลดอกเพราะว่าหันจะมีโพ่นนี่ละโพ่นนี่ละ
อ่า จอมปลวกนี่นะครับเนาะ
อ่าจอมปลวกนี่ตะกี้ปูนอนอยู่นี่
อืม ครับผม
นั่นปูนอนอยู่ข้างในนี่
ครับ
ตะกี้บ่ทันได้มีเด้นี่ทันได้มีศาลานี่บ่ทันได้มีกุฏนี่
โอ้กุฏินี่กุฏินี่ทันได้มีครับผม อืม
เพราะว่าปูนอนอยู่พุ่น
ครับ อืม
แต่นั้นที่มีโพ่นนั่นนั่นอยู่หั่นโพ่นแม่ลูกวันอยู่หั่น
โอ้พ่น
โอ้โพนแม่ลูกอ่อน
นั่น มองคือนะโพ่นแม่ลูกวัน
โอ้
ตะกี้ปูก็อยู่มีอยู่
คือหลักกอดอแกแดเนี่ยคือตายหงเบิดมันบ่ปู
เอ่อมีอยู่สองสององค์กับปูกับเฒ่าน่ะ
โอ
อืม ครับผม
มั้นนอนปูนอนอยู่กุฏนั่น
ครับผม
บานนี่ก็เลยอธิษฐานซุ่มแม่ลูกอ่อนก็ตะกี้มันก็เด็กน้อยก็มาไปกวนอยู่หั่น
ครับ
ครับ
ไปกวน ว่าห้วย เด็กน้อยแจกเซลๆดิ
ครับโอ้
เด็กน้อย
ยามมื้อคืนนี้มียามมื้อคืนนี้มีมากวนบ่ปู่
เออยังมันขึ้น พอดี ปู่เลยลุกออกมาเปิดประตูออกมาไหว มาแจกเซลๆอย่างนี้นี่ว่าซั่นปู่บ่ได้
อืม
บ่ได้นอนดินี่ว่าซั่น
ครับ
เออ
แต่ว่าผู้แม่หันนั่งอยู่หัน
โอ
ตะกี้มันสิเป็นโพ่นหันโพ่นนั่นล่ะโพ่นนั่นล่ะโพ่น
้ ครับผมครับผม
อือๆครับ
โคกนั่น
โอ้
ว่ากินนั่นบ้านนี่ก็เลย กันนั่นก็ มาบอกตัวดับตัวดีรอดกันเสียนให้สร้างให้แปลงยักษ์กันนั่น
ครับ
ตะกี้ปู่สิเลี้ยงหมาสองตัวเลย
ครับผม โอ
อืม
้
หมาน้อยสองตัว
ครับผม
บ้านนี่หัน ผู้หญิงนี่กับลูกนี่
ครับ
ลูกลูกสาวก็เลยว่า อยากได้หมาน้อยไปเลี้ยงว่าซั่น
อ้อ
ขอหมาน้อยน้ำปูแน่ว่าซั่น
ครับผม
บ้านนี้หมาน้อยมันก็นอนอยู่สองตัวเนาะ
ครับ
เอาเอาก็เอาแต่แม่เรียกเอาตัวใดว่าซั่น
อืม
อืม
บ้านนี้ มันมันมีตัวอ้วนนะตัวหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เอาอัน ก็ซั่นเอาเอาตัวนี้ว่าซั่น
อืม
ครับ
มายังเมื่อเช้าหมาน้อยตัวนั้นตาย
เออ
ตัวเบิ่งด
อืม
กูว่าเอาแม่ว่าซั่นมันมันเลยอุ้มเอานะ
อืม
ครับผม
อุ้มเอาย่างย่างเข้าไปทางข้างใน
ครับ
ครับ
ย่างมันหมาน้อยเลยตายบัด
อืม
อืม
ยังเมื่อเช้าตายบ่รู้สาเหตุเลยเลือดมันออกปากไหม
ครับๆ
หมาน้อย
อือ ๆ ๆ
ครับ
นอนจองงองอยู่หน้ากุฏิ
อืม ครับ
อ้าวซั่นดอก บัดนี้ก็ ก็ให้เรียกก็ให้ เรียกก็เข้ามาเรื่อย
ครับ
อืม
ๆเข้ามาเข้ามาก็ เข้าสามตัวตลอดดิ
ครับ
ครับโอ้สามตัวเลย
ต้อง อ่าสามตัวตลอดบ่มีเพี้ยนไปไส
ครับผม
แล้วก็บ่ขึ้นบ่ลงพร้อม
อืม
สามตัวตลอดก็เลยว่าเออกันได้แล้วก็เลยมาบวงสรวง
อืม
ครับผม
เรียกกับบวงสรวงตั้งบวงสรวงอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ตะกี้มันบ่ทันได้มีกุฏิหลังนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
บาดนี้ก็เลยว่าเปลี่ยน ก็สั่นกันเขาอีกงวดนี้ก็เดี๋ยวจะตั้งศาลให้ว่าซั่น
อ๋อ
อืม
ก็เลย พอดีเขา ชุดนั้นมันก็เขา หกหนึ่งก็เขา
อืม
เจ็ดห้าก็เขา
ครับ
มันเขาเลขสามตัวเขามาตลอดนะ
ครับผม
โอ้โพน
ครับผม
ห้าศูนย์ก็เขา
นี่จะเข้าสามตัวเลยบ่ปู่
เนี่ยสามตัวตลอดบ่
อืม
โอ
มีเพี้ยนไปไส้
อืม
แล้วก็บ่ขึ้นบ่ลงความ
ครับ อืม
สามตัวตลอดเลย สามตัวตรงๆเลย
เป็นเลขธูปหรือเลขอิหยัง
หลักอิหยังล่ะพ่อ
บ่แล้วเลขเพิ่นมาให้นี่แล้ว
อืม
โอเค
บ้านนี้มาบวงสรวงเนาะคนกับซุ่มแม่ออกก็มาหลาย
ครับ
ครับผม
ยายเห็นที่เสียเหลืองๆหั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ป่อง
เออ มีสามคนย่างมานี้
ครับผม
สามเออย่างขึ้นมาเนี่ย
เห็น โอ้เป็นห้อมทางเพิ่น
ย่างขึ้นมานี่มาพ่น อ่าย่างขึ้นมา ที่มาเอาเครื่องบวงสรวงอยู่นี่เพราะว่าตอนนั้นตั้งเครื่องบวงสรวงอยู่นี่ด้วย
โอ้ โอ
อ๋อ
้
บ้านนี้คนกันหลายๆเนาะ
ครับผม
แม่มองว่า เอ้า สามคนนั่นมาหยังวะซั่น
เออ
ครับ
แม่ออกแม่ตนซุ
ยามเว็นนี่บ่ปู่
ยังยังเมื่อเช้านี่นะ
โอ้
ประมาณ เฮาสิสันข้าวเช้านี่นะ
ครับครับผม
ครับผม
ก่อนจะบวงสรวงเนาะบวงสรวงแล้วก็ไปสันข้าวเช้านะ
ครับครับผมครับ
เพิ่นว่าเอ้า สามคนนั่นเขาเจ้าเทศบ้านใดเขาเจ้ามาเอาหยังวะซั่น
อืม
ซุ่มนั่งหลายๆคนเนาะอยู่ไสล่ะว่าซั่น
เออ
อันเด้บ่เห็นติว่าซั่น
เออ
ว้ายซุ่มนั่นเขาเจ้าก็ห่วยห่วยแม่นบ่ล่ะว่าซั่น
เออ
ว่าก็แตกยับไปพุ่นแล้วบัดนี้
<chuckles>
บ้านนี้ซุ่มสามคนเขาเจ้าได้ของเรา เขาเจ้าก็ย่างไปนี่ล่ะ
เออ
แม่บอกว่าเอาเมื่อเราบ่ว่าซั่น
เออ
โอ้ย่างไปทางนี้
ครับผม
อ่า ซุ่มอยู่หั่นคนนี่เป็นสิบเป็นเศร้าบ่เห็น
อืม
อยู่ไสแล้วว่าซั่นพูนย่างลงไปแล้วว่าซั่น
เออ
ทางทางนี่เป็นทางเก่าติปูน
ทางเขา
โอ
ทางเขาเจ้าเอาหามคนลง
้
โอ้
ไปฝังนี่
ย่างขึ้นมาทางนี้
ยังเป็นห่วมอยู่
โอ้ทางนี้เป็นทางเอาคนไปเผาบ่ค่ะปู่
อ่าเอาคนลงไป
ครับเพิ่นฝัง
โอ้ย
อ่าไปฝัง
ผู้ตายป่วยธรรมดาก็ไปไปเผาครับ
เออ นั่นอยู่หมองนั่นเขาเจ้าย่างขึ้นมานี่ผู้หนึ่งก็อยู่หั่นเด้มันมีกกใหม่
ครับผม
มาเอามาเอาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ไปเนาะ
นี่ล่ะ อืม บานกับปู่ก็นอนอยู่นี่เนาะนอนอยู่นี่ครับ ปู่ บานกับปู่ชีปะขาวเพิ่นก็มาบอกเรื่อยๆเห็นบ่
ครับ
ปู่ชีปะขาว
เพิ่นก็ย่างขึ้นมานี่ละใส่ชุดขาวๆแบบนี้ละ
อืม
ย่างกลมๆ
โอ้ยขนหัวลุก
ชุดนั้นเพิ่นมาบอก อันนั้น อิหยังอันเจ็ดห้าศูนย์น่ะ
ครับผม
อืมสามตัวเลย
อ่า กับอัน อันที่หยังที่มันออกกันหกหนึ่งอันนั่นก็
แปดหกหนึ่ง
อ่า อันนั้นก็แม่น
ครับ
พอดี กับอันอิหยังสี่เจ็ดห้าบ่
ครับ
อืม
อันนั้นก็แม่นคือกัน
เจ็ด ห้าสี่เจ็ดสี่ห้า
เออเจ็ดห้าสี่นั่นแหละ
อืม
อันก็ไม่ออกกันหลายแม่นบ่เพิ่นก็มานี่ล่ะเพราะว่าปูปักกฎอยู่นี่เด้ตะกี้อยากเพราะว่ามัน
ครับ
ครับผม
บ่มีกฎบ่มีกฎอยู่นี่
ครับ
เออ กุดขึ้นได้สร้าง
เออก็เลยมาปักกฎอยู่นี่เพิ่นก็ย่างรับมานี่ล่ะ ย่างมานี่ล่ะ
ผี
อ่าย่างมาเพิ่นก็เข้าไป
อืม
เพิ่นได้บอกอยู่นั่น
ครับ
ว่าสิเรียกมันสิเข้าว่าก็เพิ่นว่านั่น
อืม
คนก็ ซุ่ม เว้าเรื่องว่าผีก็นั่งทั้งใต้เห็นบ่นั่งทั้งใต้ใต้
ครับ อืม
เพราะว่าผู้นั่งทั้งเตียงเลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นขึ้นเพิ่นมาผู้ใส่ผ้าขาวเพิ่นมาเพิ่นก็นั่งตัวตะแคร่ตัวเทิงนั่น
โอ้เอาเอาเอาแค่นั้นบ่ปู่
ครับผม
นั่นตะแคร่
โอ้
โอ้
นั่งเทิงเทิง
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยถามซุ่มมันนั่งทั้งใต้ซุ่มแม่ออกไม่จน ก็คล้ายๆผีล่ะไป
อืม
ครับผม
เพิ่นว่าพากันมาหยังล่ะเพิ่นว่า
อืมอืม
อืม
โอ้ยมาหาเอาตัวดีแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
ครับผม
เอ้า คือให้ปู่ไปแล้วว่าซั่น
เออ
ครับ
ตัวใดว่าซั่นอันนั้น ซุ่มมันที่มันออกกัน เจ็ดห้าศูนย์นะ
ครับ
ครับ
จุดนั้น อันก็บอกเพิ่นไปแล้วเด้ ตอนนั้น เดี๋ยวว่าเพิ่นบอกอิหยังเนาะ ห้าศูนย์เจ็ดว่าตัวนั้น
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นว่ากัน บอกไปแล้วเด้ว่าซั่น เรียกว่านั่นบอกกัน ห้าศูนย์เดียวกัน เพิ่นเลยเพิ่นเลยให้นะ
อืม
เพิ่นว่าก็พากันกลับแน่แม่ล่ะว่าซั่น
อืม
คือปึกแท้แล้วว่า
อืม
เออ
อืม
บาดก็บ่บอกไม่ออก
บัดนี้งวดนี้เฮาสิเอาจั่งใดล่ะปู่บัดนี้ เพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
งวด งวดนี่ล่ะงวดงวดนี่ล่ะ ก็นั่นที่ผู้หญิงนั่นล่ะมา
เออที่ผีผู้หญิงอ่ะ
อืม
ครับผมมาบอกหกแปดศูนย์
ก็หกแปดศูนย์
ครับผม
หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
แต่ว่าก็เลย
อืม
นั่นล่ะเฮาก็เฮาก็กับกับไว้ญาติมันคืออันตอนที่
ครับ
ศูนย์ ที่เพิ่นบอกกันศูนย์สามแปดคืองวดเมื่อกี้เนี่ยมันออก
ครับผม ก็ถือว่ามันเขาเขาสามตัวตรงๆดีปูนั่น
สามศูนย์แปดมันว่า มันก็
ครับเขาทั้งบนทั้งล่าง
ไว้กันเขาจังสั้นนี่ผู้ผู้บ่ค่อยว่าว่าบ่หวานบ่เขา
ครับ โอ
อืม
กันเป็นแบบนั้น
้ ครับ
ค่ะ
คือต้องให้มัน
อืม
อันนั้นลดไหมให้มัน
อืม
อืม
ครับ
ยังขี้ไล่กันให้มัน
อัน
ห่วย
ปู่ปู่ ปู่จุดให้แหน่เด้อครับ
คัน คันสมมติว่า คันเพิ่นบอกกันสามแปดศูนย์จังซี่ก็
ครับ
ยังสิโอเคอยู่แม่นบ่ล่ะยัง
ครับ
อืมค่ะ
สิถือว่า เออผิดหน่อยเดียวจังซี่นะ
ครับผม
อันนี้บัดศูนย์บัดไปอยู่ทางหน้าเนาะ
ให้ ให้ปู่จุดให้หน่อยครับ
ศูนย์สามแปดนั่นสิครับ
จุดเทียบหน่อย
ศูนย์สามแปดเนาะ
อ่าปู
มันก็ซ้ำบ่ถูกแล้วนะเฮาไปตัดมันก็ตัดสามแปดแม่นบ่
ครับ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะบ่มีผู้ใดตัดที่อันสามศูนย์นั่น
ครับผม ครับผม
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันลองเพิ่นว่าเออสามแปดศูนย์ดูจังซี่นะเฮาก็จังสิได้ซื้อแปดศูนย์ศูนย์แปดจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม ครับ ๆ อา
เอาปูลองจุดธูปเสียงไทายขอจากเจ้าพุ่มพ้นนี่ให้แน่ครับว่าที่ได้ตัวเลขตัวใด ปูเบาเอาโลด ครับปู ปกครองอยู่นี่
ค่ะเอาปู่กับแม่ตาจุดธูปเสียงทายให้เนาะค่ะ มาลุ้นใส่กันว่ากับที่เพิ่นบอกหกแปดศูนย์เลขธูปสิออกมาตรงกันบ่เนาะค่ะ
ค่ะ ปู่ก็ได้จุด
ปู่เพิ่นก็จุดธูปให้ ค่ะมาลุ้นเลขธูปเนาะค่ะ เอฟ ซี
ครับ
อันนั้น ตัวที่สามมันบ่เห็น
อืม โอ
มันมันเป็นขาด้ครึ่งมัน
ครับ ครับอันนี้ปูกระจุดให้แล้วครับเนาะ ครับ
ก็เลยว่าเด้อให้เป็นแนวทางไปซื่อๆเด้อ
ครับเป็นแนวทาง
เอา
ตัวใดก็ค่ะปู่หกศูนย์
ที่มัน ที่ที่มันบ่สิบ่มานำกันน่ะเลขที่ที่มันสิบ่จับคู่กันเด้อ
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเบิ่งจักสิแม่นบ่แม่นดอกว่า
ค่ะ
มี มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีสาม บ่ต้องไปจับใส่กันซุมนี้
ซุมนี้บ่มานำกัน
อืม
บ่มานำกัน
อืม อืม
แต่ว่ากับอันนั้นเป็นตากลับไปอยู่
ครับ
ไปนั่นกันว่าเพิ่นกลับไปบ้านแล้วว่าซั่น
ครับ
ย่ำย่ำบุญย่ำงานนี่มีบุญมีงานบ่ล่ะปู่เนี่ย
มี
มีกันแล้วมั้ยครับโอ้
เอา
เป็นบุญเป็นงาน
เอาเก่งๆเด้อให้ได้เก่งๆสองหาสิมา แนวทางนะครับเด้อ
ค่ะสรุปตัวเลขแนวทางนะคะ
ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับเอฟ
สองเก้าสองสองหกสองค่ะเลขธูปสองเก้าสอง
ซีทุกท่านนะครับเนาะ อ่าสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็สิได้ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
เก้าก็หกตัวเดียวกันนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีแห้งครับ
subscribe ให้ทางช่องนะคะ
อู้ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ
นี่มาเบิ่งด้วยนี่เลขนะ
นะครับปู